สวัสดีครับ ผมบอสมิซูนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย อีกนิดเดียวจะถึง สองพัน sub แล้วช่วยผมหน่อยนะ ช่วยอีกนิดเดียวนะครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนั่นคือ All New Triton นะครับ นั่นก็คือชุดแต่ง Wide ตามที่หลาย ๆ คนเรียกร้องนะครับ ทั้งช่องทาง TikTok ก็เรียกร้อง YouTube ก็เรียกร้องนะครับ ผมมาทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำแล้วกันว่า All New Triton รุ่นนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Ultra นะครับ ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เครื่องดีเซล เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เป็นเกียร์ออโต้นะ ขับสองนะครับ ขับสี่ยังไม่มารอก่อนนะครับ เรา All New ทั้งหมดไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนจากไททันรุ่นก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำอะไรกับรถคันนี้บ้าง ด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปนะครับ บางคนก็เรียกว่าจมูกละกันนะ มันเป็นสีดำด้าน มีแค่สีเดียวนะครับ มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแล้วมันสูงด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนรูช่องดูดลมนะครับ แต่จะเป็นรูหลอกนะ มีอยู่สี่รูนะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นชุดแต่ง Y นะครับ แล้วมันสูงเนี่ยพอมันสูงใช่ป่ะเวลาขับอ่ะ ผมลองแล้วมันบังทัศนวิสัยในการขับนิดนึง แต่ถ้าเรายกเบาะขึ้นอ่ะก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ผ่านลงมาเลยก็กระจังหน้านะครับ อันนี้เราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้มันเป็นเดิมๆนะยังไม่ได้ติดโลโก้ Mitsubishi ให้นะครับ ถ้าติดต่อมาพูดคุยกันเดี๋ยวผมแถมให้นะครับ มันจะมีให้เลือกสีดำกับสีโครเมียมนะครับ ก็ประมาณนี้ กระจังหน้าจะเป็นแบบฮันนี่คอมนะครับ สีดำเงา นี่ หลายคนสงสัยว่าไอ้กล่องนี้มันคืออะไร มันคือกล่อง เอฟ ซี เอ็ม นะครับ ก็คือช่วยเบรกนะครับ เมื่อเราขับรถไปเนี่ย แล้วเราไม่เบรกเนี่ย ไอ้ระบบเนี้ยมันจะช่วยเราแจ้งเตือนก่อนนะครับ แล้วมันจะช่วยเราหยุดรถให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็กล้องมองด้านหน้านะครับ รุ่นนี้ Ultra เนี่ยมีกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ไฟเนี่ยด้านบนจะเป็นไฟ daytime แบบ แอล อี ดี นะครับ จะเปิดให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะ ไฟเลี้ยวยังไม่ แอล อี ดี ให้ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้ว นี่เลย ที่ครอบคิ้วตัว C ตรงนี้ เดิมทีเนี่ยมันเป็นโครเมียม ผมครอบให้มันเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้าน ผ่านมาด้านล่างนะครับ ก็คือสเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะเป็นสีดำสีดำด้านนะ ตัวท็อปเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์รอบคัน ตัว Ultra เนี่ยมันเลยต้องมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ถ้ารถเนี่ยมันเป็นสีเข้มๆอย่างสีเทาสีดำเนี่ยโอเค มันมันพอกลืนกันได้ แต่ถ้ามันเป็นสีขาวมาเมื่อไหร่อ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นสีขาวทันทีเลย มันจะเป็นสี่จุดเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้ Y ให้นะครับ แล้วก็มีลวดลายตรงนี้ให้ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ให้มันตัดกัน ให้มันแลแบบไม่โล่งจนเกินไป ไม่ทึบจนเกินไป มีโลโก้ Y ตรงนี้ให้ นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยครับ คิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ไหมใหญ่มาก ใหญ่กว่าซุ้มล้อค่ายอื่นๆด้วยซ้ำนะครับ ใหญ่กว่าของแท้มิตซูด้วยซ้ำนะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อ Y นะครับ ให้มันเข้ากับตัวนี้ จะมีโลโก้ Y อยู่ตรงนี้ให้นะครับ โหใหญ่มากจริงๆ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นล้อนะครับ เป็นล้อของ Oasis นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ไซส์ยางเนี่ย ยางเนี่ยมันจะเป็นยางเลนโซ่นะครับ ไซส์ยางมันจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าศูนย์ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ไม่ยกสูงนะ ผมไม่ยกเลยนะครับ ผมเลยอยากจะแนะนำว่าสำหรับลูกค้าที่อยากยกเนี่ย จะต้องเปลี่ยนโช้คเป็นพวก Profender Monotube ก็ได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท อันนี้ยกได้และการทำงานของโช้คอะความนุ่มนวลและความแข็งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโอเค มันกระชับมากกว่าที่จะใช้โช้คเดิมไปยกสูง ผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน คันนี้ผมเลยไม่ยก ไม่ทำอะไรเลย เปลี่ยนล้ออย่างเดียว ร้อยยี่สิบ เนี่ย แล้วหน้ากว้างเท่านี้ ไซส์เท่านี้ ออฟเซ็ตเท่านี้ มันก็ดุแล้ว แบบนี้มันก็สวยแล้ว แต่ถ้าอยากยกมาพูดคุยกันได้ อยากยกแบบใช้โช้คเดิมยก และไซส์ยางใหญ่กว่านี้ มาพูดคุยกันได้ ผมทำให้ได้นะครับ กระจกเนี่ยมองข้างยังเป็นโครเมียมอยู่ ผมยังไม่ครอบให้ สังเกตรถที่แต่งทุกคันเนี่ยผมไม่ครอบให้นะครับ ให้มันเหลือความเป็นโครเมียมสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากครอบมาคุยกันได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันมาให้นะครับ ก็จะติดตรงนี้เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้มี Blind Spot Warning ให้ด้วยนะครับ เมื่อเปิดเนี่ยก็ยังไม่ได้ครอบให้ ให้มันเป็นโครเมียมก่อนนะครับ โครเมียมพร้อมปุ่ม Smart Entry นะครับ พร้อมปุ่มปลดล็อกตรงนี้แล้วกัน มีให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ แล้วก็เสาตรงนี้นะครับ จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตกแต่งลวดลายเสาตรงนี้ให้ให้มันดูแลไม่โล่งจนเกินไปนะครับ แบบเดิมมันจะเป็นสีดำ พอมันมีลายตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็จะตัดกับด้านล่างพอดีก็คือ All New Triton นะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของแท้ Mitsubishi Motor นะ อยากติดมาพูดคุยกันได้ รถคันนี้มันเป็นรถ test ติดไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ นะ ถ้าใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้วใส่ชุดแต่งพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าผมเห็น ช่องอื่นๆเนี่ย เซลล์พี่ๆท่านอื่นๆเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยติดสติกเกอร์กัน แล้วก็จะยกสูงกันนะครับ ผมเลยทำไว้แหวกไปเลย ฉีกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเหมือนใครนะครับ ล้อก็ยี่สิบ ไม่ต้องยกด้วย ใส่ชุดแต่งวาย แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดข้างนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีตกแต่งสีบรอนซ์ตรงนี้ให้อีกนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็เดิมๆจากโรงงานเลย ถัดมาด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ ก็เดิมๆเลยนะครับ คือไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ ทีทันนะครับ แอล อี ดี นะครับ นี่ไฟเลี้ยวไฟถอยมีให้หมดแล้วนะครับ ฝาท้ายมีกล้องด้านหลังให้ มีที่ล็อกฝาท้ายให้แล้วนะครับ นี่เลยกันชนท้ายเนี่ย มันยังเป็นสีบรอนซ์อยู่นะครับ ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ Outlander ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้เรายังไม่เปลี่ยนให้มันเป็นของเดิมไปก่อนนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุด อย่างที่แจ้งไปรถคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้ใส่ roll bar นะครับ อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางให้ลูกค้าก่อนสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบใส่ roll bar เขาก็อยากรู้ว่าแต่งแบบนี้ถ้าไม่ใส่ roll bar มันจะเป็นยังไง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นคร่าวๆภายในรถแล้วกัน แผงประตูด้านคนขับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมีแผงควบคุมนะครับ กระจกมองข้าง กระจกทั้งสี่บานมีให้หมดแล้ว ถ้าเป็นฝั่งผู้ขับขี่เนี่ย กระจกจะเป็นออโต้ให้นะครับ มีแผงควบคุมตรงนี้ให้ตกแต่งแบบ Kevlar นะครับ แผงควบคุมด้านข้างเนี่ยจะบุหนังให้ทั้งสี่อันเลยนะเนี่ยบุหนังตรงนี้หมดเลย ตกแต่งสีดำ piano black ตรงนี้ให้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นมือดึงแบบ คือแบบมันมันใหญ่อะครับ มันค่อนข้างกระชับมือเลย มีลำโพงให้ทั้งหมด หก จุดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาแนะนำออปชันคร่าวๆภายในรถละกัน อย่างที่บอกไปนะ อยากทราบออปชันจริงๆของมันเนี่ย ไปดูที่คลิปเต็มๆได้ผมทำไว้แล้วนะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลยรุ่น Prime และ Ultra นะครับ ข้อเปรียบเทียบ เดี๋ยวมาแนะนำคร่าวๆของออปชันตัวนี้แล้วกัน พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงกับเรือนไมล์นะครับ ด้านขวาเนี่ยรับสายวางสายได้นะครับ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์ตรงนี้นะครับ เรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับ นี่ตรงนี้เลยปุ่มจะเป็นปุ่ม A off start นะครับ พร้อมปุ่มลดแสงเพิ่มแสงเรือนไมล์ให้นะครับ อ่าไฟตัวนี้จะเป็นแบบไฟแบบออโต้แล้วนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้ให้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงดึงเข้าดันออกนะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ย หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ มีปุ่มตรงนี้ให้ด้วย เออ เป็นปุ่ม ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะมีปุ่มให้นะครับ แล้วก็มีตัว volume เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้เปลี่ยนช่องให้ จริงๆมันต้องมีนะครับ หน้าจอถ้าเป็น drop ลงมาตัวรุ่น Prime รุ่น Pro เนี่ย มันจะเป็นหน้าจอล้วนๆ ไม่มีปุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้มีแผนที่ให้นะครับ แผนที่เนี่ยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ จะเป็นแผนที่ติดกับตัวรถให้เลยนะครับ บางจุดก็อัปเดตให้แล้วนะครับสำหรับพื้นที่ บางจุดก็อาจจะยังไม่อัปเดตให้ แต่ถ้าไม่ชัวร์จริงๆนะ เรามี Apple CarPlay รองรับ Android Auto ให้อีกนะครับ เสียบขึ้นเลยแล้วก็ใช้แผนที่จากโทรศัพท์เข้าไปในนี้ได้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองภาพรอบคันให้ กล้องมองภาพรอบคันเนี่ยชัดมากเลยนะครับ นี่ คือรอบคันจริงๆนะครับ น่าจะชัดที่สุดในใน segment นี้แล้วนะครับถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์เนี่ยก็จะแยกซ้ายขวาได้อิสระนะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ สิบแปด สิบเก้า องศาฝั่งนี้ สิบแปดจุดห้า นะครับ เราอยากให้มัน sync กันเราแค่กด sync แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะพร้อมกันแล้ว อ่า ก็ประมาณนี้ ปุ่ม Push Start มี Wireless Charger ให้ มีที่เสียบเอ่อชาร์จแบต Type C Type A ให้แล้วนะครับ มีที่จุดบุหรี่ให้นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับ ก็จะประมาณนี้ เบรกมือยังไม่ไฟฟ้าให้ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็อย่างดีเลย เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยที่สำคัญนะครับ จะไฟฟ้าเฉพาะผู้ขับขี่เท่านั้นนะ ก็จะบุนุ่มให้หมดแล้วนะครับ เนี่ยตรงคอนโซลเนี่ยโอ้โหบุนุ่มให้หมดเลยนะครับ soft touch ข้างล่างก็ soft touch นะครับ เขาใส่ใจรายละเอียดพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกล่องแว่นตานะครับ เนี่ยก็มีให้แล้ว เปิดปิดไฟตรงนี้มีให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยม่านบังแดดนะครับ มีกระจกให้นะครับ กระจกยังไม่ตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ อยากติดตั้งเพิ่มเติมมาคุยกันได้นะครับ เป็นแบบ manual อยู่ อนาคตน่าจะมาแล้วล่ะ ตัวตัดแสงอัตโนมัติเนี่ยอาจจะมาในรุ่น Athlete ด้วยซ้ำนะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านหลังกัน ด้านหลังมันพิเศษกว่าตัวอื่นๆ คือมันมีแอร์บนเพดานให้นะครับ แอร์เนี่ยโอ้โห มันค่อนข้างที่จะแบบ เย็นเลยนะ เพราะว่ามันจ่อลงตรงนี้ลงหน้าเลย ถ้าเป็นค่ายอื่นๆเขาเขาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงคอนโซลกลาง ตัวนี้อยู่นี่เลย ยิงมาหาเราสามารถเพิ่มได้ กดได้ตรงนี้ มันไม่ได้เชิงว่าเป็นแอร์ครับ มันดึงความเย็นจากด้านหน้าลงมาด้านหลังให้เรา มันคือลมตัวแปรผันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือดูดความเย็นจากข้างหน้ามาข้างหลัง แต่ข้างบนเนี่ยมีลมให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอ่อ ตรงคอนโซลกลางนี่ก็มีที่ชาร์จแบต Type A Type C ให้นะครับ มีที่จุดบุหรี่ให้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ เบาะหนังอย่างดีนะครับ โอเค ผมต้องบอกก่อนนะว่ารุ่นท็อปเนี่ย Diamond Set เนี่ยมันมีค่อนข้างครบนะครับ
All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความปลอดภัยขั้นสุด อุ่นใจมากขึ้น ด้วยระบบ อาร์ ซี ที เอ ที่มีระบบเรดาร์เตือน เมื่อมีรถคันอื่นเข้ามาด้านหลังขณะถอยจากช่องจอด มั่นใจมากขึ้นเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนกับระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา และลดความเสี่ยงที่จะชนคันหน้า หรือคนเดินถนนด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมช่วยชะลอความเร็ว พร้อมเห็นทุกการเคลื่อนไหวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยกล้องมองภาพรอบคัน สะดวกปลอดภัยยิ่งกว่าเคย All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
ถ้าเป็นตัวท็อปจะมีให้ขนาดนี้เลย แต่ Cruise Control เนี่ยที่หลาย ๆ คนเรียกร้องมาตัวนี้ยังไม่มีให้นะครับ ตัว Athlete ที่จะมาในอนาคตน่าจะมี Cruise Control ให้แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน รถคันนี้นะครับ ผมติดตั้งอุปกรณ์ของแถมไปนะครับ ก็คือชุดแต่ง Y แล้วก็ล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ ผมต้องบอกก่อนมันมีบางอย่างที่เราแถมได้ และก็มีบางอย่างที่ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่ ถ้าดาวน์เท่านี้แล้วพี่ผ่อนเท่าไหร่ ทักมาพูดคุยกันนะครับ ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อผมไว้ข้างล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อีกนิดนึงจะถึง สองพัน ซับและช่วยผมหน่อยนะครับ ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ